สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก พาพี่พาน้องมา ตัดกิ่งไม้ ทำสวนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ยายเพ็ญอ่า เฮ็ดเอง เนาะค่ะ แต่ก่อนก็มีแต่จ้างเขาล่ะค่ะ ทุกทุกมื้อนี้ต้องทำเองค่ะทุกคนเพราะว่า ยายเพ็ญ บ่มีเงินเนาะค่ะเนาะสถานการณ์ครอบครัวยายเพ็ญบ่คือเก่า ต้องเฮ็ดเองทำเองล่ะค่ะ บ่บ่ได้ เฮ็ดเองตกแต่งเองหลายปีค่ะทุกคน ยายเพ็ญต้องเอ่อ ต้องปรับเปลี่ยนชีวิต เจ้าของใหม่ต้องมานั่งเฮ็ดเองค่ะทุกคน ทุกอย่าง เพราะว่าบ่มีเงินจ้างเนาะค่ะเนาะ ไม่มีตังค์จ้าง ชะอม ยอดกำลังงามๆ มันสูงเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญจะบ่ปล่อยให้มันสูงเกินไปมันเอากินยาก พอสูงมานิดนึงค่ะเอาลงขึ้นนะคะทุกคน ให้มันอ่า บงถอดยอดใหม่เนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ทำเองนานแล้ว บอกของเด้อค่ะทุกคนเด้อ เพราะว่าชีวิตยายเพ็ญบ่ได้มาเฮ็ดแบบนี้ โดนแล้วค่ะ บอกตรงว่าโดนนานอีหลี <laughs> ชะอมมีแต่หนาม มีแต่หนามทั้งนั้นเลย โอ้ ชีวิตยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก อะไรที่ไม่เคยได้ทำ ก็ต้องเฮ็ดต้องทำเองล่ะค่ะ เงินสิจ้างก็บ่มี ผัวก็สิตกงาน เป็นอย่างที่แย่ที่สุด บ่รู้ว่าทุกคนเห็นยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นมืดๆแน่เด้อค่ะเด้อ มืดบ่ค่ะทุกคน เฮ็ดงานกลาง <laughs> กลางแดดเด้อค่ะกลางแดด ชะอมชะอม ใส่แกงหน่อไม้ แกงผักขี้เหล็กกะแซ่บ กินกับส้มตำกะแซ่บ มันสูงต้องเอาลงค่ะทุกคน ปกติแล้วถ้าสูงก็สิมีเอ่อ คนมาเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะจ้างจ้างเพิ่นล่ะค่ะ มาเฮ็ดให้ บ่ว่าสิเป็นต้นต้นบักม่วงคือกัน อาจสิเป็นเอ่อ สูงเกินไป สูงท่วมบ้านต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เอาลงขึ้นได้ค่ะทุกคน จะบ่ปล่อยให้มันยาว ให้มันสูงมาก อากาศร้อนอากาศร้อน บ่ายสามค่ะทุกคนแต่ว่ากะ แดดก็ยังร้อนนะคะเนาะ มีแต่ยอดงามๆ <laughs> บ่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะ ก็สิ ไกลแน่หน่อยนึงเนาะค่ะเด้อ ชีวิต โอ้ชีวิตเมียฝรั่งบ้านนอก จากที่เคยสุขสบายแต่จิตมันลำบากอีกแล้วเนาะ ถ้าบ่ประหยัดถ้าบ่ อันนี้ก็บ่ได้ค่ะทุกคนหลายอย่างหลายแนวต้องใส่ใจ ในครอบครัวเนาะค่ะเนาะ จังเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ไปหลายๆคลิปนั่นแหละค่ะภาระหลาย ต้องประหยัด อีหยังพอเฮ็ดได้ก็ต้องเฮ็ด โอ้ย หนามเลยค่ะทุกคน หนาม หนามกอมือยายเพ็ญ โอ้ย สัวสิแล้วยายเพ็ญก็สิบาดเจ็บหลายอยู่เด้นี่ ถุงมือยายเพ็ญก็บ่ได้ใส่ ถุงมือหาบ่เห็น โอ้ยอยู่สุขใจสิเอาได้เนาะนี่เนาะ สิเอาได้ล่ะ มีแต่น้ำเลยค่ะ น้ำทั้งนั้น โอ้ย มันก็บ่คล่องเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่คล่องเลยค่ะทุกคนเพราะว่ายายเพ็ญบ่ได้เฮ็ด เองจักเที่ย อีหยังก็เลยเป็นบ่คล่อง โอ้ คลิปคลิปนี้กับพาพี่พาน้องมาตากแดดด้วยค่ะเด้อ <laughs> มาตากแดด ถุงมือก็บ่ได้ใส่ กาก็เยอะ ชีวิตยายเพ็ญเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเถอะเนาะในอนาคตนี่เนาะ เสียงฟ้าฮ้องเลยค่ะทุกคน จะได้สิเอางานนี่ลงได้เนาะเนาะ อยู่ไกลแท้ แต่ยอดอวบๆยอดอวบๆทั้งนั้น โอ้ย เมื่อย เมื่อยเด้อค่ะ <laughs> เฮ็ดส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วค่ะเนาะ จังที่บอกยายเพ็ญเฮ็ดงานหนักบ่ค่อยได้เพราะว่า ยายเพ็ญน่ะ บ่มีไทรอยด์เนาะค่ะเนาะ ไทรอยด์ก็บ่มี ผ่าตัดสองข้างไทรอยด์บ่มี งานหนักก็เลยเฮ็ดบ่ได้ค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะ พยายามแล้วค่ะเนาะพยายามจะ save จะ save เงิน save คำทุกคนเห็นบักเขียบยายเพ็ญบ่ค่ะเขียบดกแล้วค่ะทุกคน <laughs> บักเขียบดกต้นต้นบางใหญ่เลยค่ะทุกคนมีแตะดวยเต็มเลยค่ะบักเขียบน้อยนะคลิปนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้องกับ บรรยากาศข้างกำแพงบ้านข้างเชียงหัวตัดกิ่งไม้เนาะค่ะเนาะตัดกิ่งไม้ผักขายังบ่ทันแล้วหรอกค่ะแต่ว่าคลิปมันสิยาวเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะไปเฮ็ดต่อไปทางพุ่นมันมีอยู่สามภูมิค่ะทุกคนอ่าชะอมเนี่ยมีจะมีอยู่สามภูมิเดี๋ยวจะยายเพ็ญจะเฮ็ดต่อคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับสักก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย